ของเราช่องยี่สิบเจ็ด ไหน <laughs> สูงไปอ่ะเราก็ปรับ ปรับระดับปานหน้า สี่สิบ เปอร์นะคะ แล้วก็รอบคันเป็น ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณก็อยู่กับช่อง Tinkerbell Q วันนี้นะคะ เบลก็อยู่ที่โชว์รูม Tesla Thailand นะคะ อยู่ที่รามคำแหงนะคะ ใกล้กับ Paseo รามคำแหงเลยค่ะเอ่อเบลไปจอง Tesla Model Y มานะคะ ในงาน Motor Expo ค่ะ ก็เลยนี่มารับรถ ถ้าออกเอ่อ Tesla ที่โชว์รูมนะคะ ก็จะได้เป็นทะเบียนป้ายขาวเลยนะคะ เขาก็จะให้เป็นป้ายภาษีมาเลยแล้วเดี๋ยวเรารอฟังบรรยายกันค่ะ ด้านในเนาะ ในโชว์รูมนะคะ เขาก็จะมีรถ Tesla Model Y Model สาม นะคะ มาโชว์ นี่ก็มีโชว์พวกแบบว่าตัวชาร์จเนาะเป็นที่ชาร์จที่บ้านนะคะ เบลก็สั่งไปแล้วต้องรอคิวประมาณ เดือนกว่า เขาบอกว่าช่วงเนี้ยคนติดตั้งเยอะมาก จะมีให้เลือกสองราคาประมาณ สามหมื่นเก้าพัน ใช่ไหมกับ สามหมื่นห้าพัน ประมาณนั้นน่ะเออนะคะ ก็ลองดูลองศึกษาดูว่า บ้านใครเหมาะสำหรับที่จะติดเอ่อสเปคไหนนะคะ ฟังบรรยายจบแล้วนะคะ ขึ้นมารับรถบนตึกชั้นสี่ช่องยี่สิบเจ็ด <laughs> ขอบคุณค่ะ เย้ น่ารักเต้าอ้วน <laughs> เราเลือกสีขาวนะคะ ก็เพิ่มมาอีก ห้าหมื่น จ้า เดี๋ยวเช็ครถกันหน่อยนะคะ เบลก็ไปตามรีวิวมาเหมือนกัน เขาบอกว่าสำหรับ Tesla Model Y นะคะ ตรงที่ครอบตัวปัดน้ำฝนตรงนี้มันจะหลุดง่ายมากเลยเนี่ย แค่หยิบออกมาก็หลุดแล้วอะเดี๋ยวเอาเก็บกลับบ้านไว้ก่อน <laughs> แล้วก็พอถึงบ้านเดี๋ยวค่อยหากาวสองหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มาติดไว้จะได้ไม่หลุดหายนะคะ ช่องใส่ของด้านหน้าก็กว้างขวางนะ แล้วก็มีเอ่อเป็นตัว ตัวลากรถเนาะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ ถ้ามันสูงไปอ่ะเราก็ปรับ ปรับระดับลงมาได้นะ ทุกคนด้วยความที่มือถือเบลนะคะ เป็นเจ้าจิ๋วเครื่องเล็กนะคะ ถ้าเราวางชาร์จอย่างเงี้ย wireless ไม่ติดนะคะ เบลก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมเป็นที่เคสหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ เราต้องขยับขึ้นไปอะค่ะ มันแบบต้องกลางหน่อยเห็นปะเพราะฉะนั้นอะเราต้องหาอะไรมาค้ำไว้นะ เนี่ยต้องหาตำแหน่งเขาอะแต่ถ้ามือถือปกติอะก็ชาร์จได้ไม่มีปัญหานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสำหรับของเบลแล้วเบลว่าเบลใช้สายชาร์จแบบเดิมดีกว่า นี่เบลก็เสียบไปในนี้
โดยผู้ขับขี่เสริมจะต้องทำการสมัครบัญชีเทสล่า โดยใช้อีเมลส่วนตัวร
เช็ครถเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาผ้ายางที่เตรียมมาปูไว้แล้ว ไปกลับบ้านค่ะ หลังจากที่เรารับรถวันนั้นที่ศูนย์นะคะ เราก็พุ่งมาที่นี่เลยค่ะ ร้านติดฟิล์มนะคะ นี่เบลก็เลือกเป็นฟิล์มบลาวฟุ้งค์นะคะบานหน้า สี่สิบเปอร์นะคะ แล้วก็รอบคันเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้เวลาติดประมาณ สี่ วันนะคะ พอดีเบลมีติดตัวเป็นฟิล์มกันรอยรอบคันด้วยนะคะ ส่วนฟิล์มรอบคันนะคะ เบลติดเป็น tpu นะคะ เกรดของเขานะคะก็ เจ็ดถึงแปด ปีนะคะ ในในอายุของการใช้งานของเขานะคะ เดี๋ยวเบลอาจจะให้ดูคันเบนซ์ของเบลที่ติดมาแล้วเราไม่รู้ว่าเออมันจะต้องลอกออกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ฟิล์มอ่ะดูดไปกับสีรถเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูนะคะ นี่ถ้าเรามองจากข้างนอกนะคะ สี่สิบ ก็จะมองเห็นประมาณนึงนะคะ แต่ด้านข้างของเบลรอบคันของเบลเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มองไปก็จะ อืมไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ถ้าเราเข้าไปนั่งด้านในใช่ไหมแล้วมองออกมา มันก็ไม่ได้มืดทึบเกินแบบ เออ วิสัยทัศน์โอเค สบาย ก็เบลก็ซื้อ accessory เตรียมไว้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ ยาง รองต่างๆนะคะ สิบเอ็ด ชิ้นประมาณ ห้าพัน บาท ฟิล์ม กันรอยด้วยเหมือนกัน นี่นะคะ อย่างที่บอกว่าซื้อพวกยางรองต่างๆนะคะ สิบเอ็ด ชิ้น ก็จะรองกันตรงตัว เบาะข้างหลังด้วย มันก็จะมีแบบเนี้ย ช่องด้านใน ด้านหน้าก็มี เนอะ นี่ก็ต้องเตรียมพร้อมนะคะทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราต้องรอเจ้าเครื่องชาร์จนะคะ ที่ติดตั้งที่บ้านนะคะ ไม่เกินเดือนก็น่าจะได้แล้ว แล้วก็มีในส่วนของที่ใส่แก้วน้ำนะคะ เป็นยางซิลิโคนอย่างนี้นะคะ อันนี้ไม่แพงเนาะ อันนี้แบบเออร้อยกว่าบาทเอง เบลเลือกติดฟิล์มของร้าน The Six Auto Tech นะคะสำหรับที่ The Six นะคะเขาก็จะก่อนที่เขาจะติดนะเขาก็จะเคลือบขัดเคลือบให้เราก่อนนะคะ เป็นเออเป็นน้ำยาพิเศษนะคะเซรามิกกาฟินนะคะ แล้วก็พอเขาเคลือบเสร็จใช่ไหมเขาก็ขัดให้เราอีกถึงสองรอบด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะคะเนี่ยตรงเนี้ยเขาบอกว่าเขาจะดามไว้แบบไม่ให้แบบมันดีดออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลอกออก เดี๋ยวก็วิ่งกลับมาที่ร้านมาลอกออก ตรงนี้เป็นเป็นส่วนโค้งนะคะ มันจะมีความแบบ มันก็จะยากนิดนึงเรื่องเม็ดเม็ดไอน้ำอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องซีเรียสเดี๋ยวขับไปก็ให้มันเซ็ตตัวนะคะ เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองค่ะ
So long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
ค่ะสำหรับค่าเสียหายทั้งหมดนะคะ ฟิล์มกันรอยนะคะ รอบคันนะคะ เป็นของ tpu นะคะ ราคาประมาณ แปดหมื่นแปดพัน ค่ะ เป็นเกรดสูงสุดเลย แล้วก็ฟิล์มกระจกนะคะ เป็นของบลาวฟุ้งค์นะคะ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน นะคะ แต่ว่าเจ้าของร้านใจดีน่ารักลดให้เบลนะคะ สิริรวมก็ประมาณ เก้าหมื่น ประมาณนั้นนะคะ บวกลบประมาณนั้นนะคะ ก็สำหรับใครที่ขับเทสล่าหรือจะติดฟิล์มต่างๆนะคะ ก็ลองดูเผื่อเป็นไอเดียเนาะ ใครจะติดแบรนด์ไหนอะไรยังไงก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูนะคะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูอีกคันหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือติดมานานแล้วนะคะ เป็นใช่เป็นฟิล์มแบบรุ่นก่อนๆนะคะ ที่แบบ เนี่ยเออมันอายุการใช้งานของเขาอะได้ สองถึงสาม ปีเท่านั้นเอง แต่เนี่ยขับมา สี่ห้า ปีแล้วเราไม่เคยลอกออก เนี่ยกลายเป็นว่ามันดูดไปเลยนะคะ ดูดไปกับผิวของของสีรถเลยแก้ไม่ได้เนี่ยดูดิสีต่างกันไปเลยค่ะ ซึ่งวิธีการแก้ก็คือต้องทำสีใหม่ <laughs> หลังคาด้วยก็เช่นกันนะคะสองชิ้น หลังคาก็คือด้านไปแล้วอ่ะเออตอนแรกอะก็คิดว่าจะมาลอกออกแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะ แต่ไม่สามารถทำได้จ้า ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายคนนะคะ หรือเป็นไอเดียเป็นแนวทางในการแบบใช้งานต่างๆนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเบลจะพาไปไหนรีวิวอะไรฝากติดตามด้วยค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย